สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับ จากการ challenge ครั้งที่แล้วนะครับที่ครูชอล์กให้ใช้กระดาษม้วนเป็นกลมๆคล้ายลูกบอลเนี่ย แล้วตีเข้ากับผนังเป็นไงบ้างครับ ไปลองเล่นกันหรือยังครับสนุกดีนะครับแล้วเราก็ได้การกะระยะการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ ครูชอล์กก็มีกิจกรรมนะครับที่จะมา challenge พวกเราโดยใช้กระดาษเพียงหนึ่งแผ่นเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับเราม้วนเข้าเข้าไปนะครับม้วนแบบนี้ให้มันป่องๆนะครับอ่า ให้มีช่องในการที่จะเอานิ้วใส่เข้าไปได้เสร็จแล้วใช้เทปกาวนะครับ แปะไปบริเวณตรงกลางแบบนี้ เป็นว่าเราได้อุปกรณ์แล้ว ต่อไปมาดูวิธีการเล่นนะครับกติกานะครับก่อนที่ เราจะทำการ ตีกระดาษนะครับให้ขึ้นกลางอากาศเราจะต้องกระโดดไปกลับด้วยเท้าคู่หนึ่งรอบแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะตีกระดาษขึ้นกลางอากาศ จับกระดาษให้ได้ทำได้แบบนี้ได้หนึ่งคะแนน ครูชอล์กมีเทคนิคในการตีกระดาษมาแนะนำครับ เวลาเราตีกระดาษเนี่ย เราจะต้อง ตีบริเวณด้านข้างแบบนี้นะครับ ให้กระดาษหมุนขึ้นแล้วจับด้วยมือใดมือหนึ่งหรือจับสองมือก็ได้นะครับไปลองดูกันนะครับ แบบนี้ครับ อย่างนี้ถือว่าได้หนึ่งคะแนน โอเคนะครับ ครูชอล์กจะมาลองทำดูว่าภายในหนึ่งนาทีเนี่ยจะทำได้กี่คะแนน ให้กำลังใจครูชอล์กหน่อยครับ หนึ่งคะแนน สองคะแนน สามคะแนน สี่คะแนน ห้าคะแนน
หกคะแนน เจ็ดคะแนน
แปดคะแนนครับโอ้โห เป็นไงครับ โอ้โหครูช็อคทำได้ทั้งหมด แปดคะแนนครับในระยะเวลาหนึ่งนาทีโอ้โห นึกว่าจะไม่เหนื่อยครับ เหนื่อยเหมือนกันครับแหมสนุกเลยนะครับ อยากให้เด็กๆไปลองทำดูนะครับครูช็อคขอท้าทายนะครับว่าในหนึ่งนาทีนั้น พวกเราจะทำได้กี่คะแนนนะครับวันนี้ครูช็อคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย